สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พัดจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดินเนอร์ชมวิวกันที่ใบหยกสกายค่ะ สำหรับห้องอาหารที่พัดไปรับประทานนะคะ จะเป็นบุฟเฟ่ค่ะ ชั้น แปดสิบเอ็ด นะคะ อาหารนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่พัดจะเลือกรับประทานก็คือจะเป็นสเต็กมากที่สุดนะคะ แล้วก็อาหารทะเลค่ะ อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะคะของอาหารที่มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ พัดขออนุญาตพาชมโดยรอบนะคะ สำหรับเมนูที่พัดโปรดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งถังค่ะ แล้วก็มีสเต็กปลาแซลมอนที่พัดโปรดปรานมากๆเลยนะคะ อ้อ แล้วช่วงที่พัดไปนี่คือพัดไปฉลองวันเกิดนะคะ เขาก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดน่ารักมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีอีกมากมายค่ะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสเต็กเนื้อวัว ซีฟู้ด กุ้ง สเต็ก เนื้อแกะอะไรประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญที่ประทับใจมากๆก็คือวิวค่ะ วิวกรุงเทพนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็จริงๆช่วงนี้ค่ะ เขามีโปรโมชั่นนะคะ ตลอดเดือนกันยาค่ะ คือ สามพัน บาทนะคะ ได้ทั้งที่พักดินเนอร์นะคะ แต่เป็น indoor นะคะ ไม่ใช่ outdoor ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ สามารถไปดูในเว็บได้ เพราะว่าคือพัดคิดว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าปกติอะค่ะ พัดเคยไปกิน outdoor ก็คือกินบุฟเฟ่ต์ลอยฟ้า outdoor นะคะ คือสองคนก็ สามพัน แล้วค่ะ แต่อันนี้ก็ได้ที่พักได้อะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นะช่วงนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ